กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนแบล็คกี้อินดี้อีสานครับผม
เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันอินดี้ข่อยบ่คือไผ
ครับผมและมื้อนี้นะฮะผมก็ได้ขี้เกียจนะฮะหรือว่ามือนะฮะมาจากช่องบาวลุงอีสานมักมวนนะฮะหรือว่าช่องไอ้ลุงนั่นเองนะฮะมื้อนี้ฮะผมก็เลยว่าสิมาลองเฮ็ดบั้งไฟโบกเบิ่งนะฮะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดมาโดนแล้วฮะอ่าหลังจากที่เฮ็ดช่อง YouTube เกี่ยวกับบั้งไฟก็บ่ได้เฮ็ดมาโดนแล้วนะฮะแล้วก็บุญบั้งไฟก็บ่ได้เล่นมาสองปีแล้วนะฮะอ่ะจังได๋ก็เที่ยวนี้ก็จัดไปอีกฮะกับคลิปบั้งไฟโบกครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเฮามาลองขี้เกียจเบิ่งครับนะฮะว่ามันสิแห้งบ่แต่ว่าก็บ่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าเพิ่นก็ใช้ เฮ็ดบั้งฟงบั้งไฟของเพิ่นนะ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิมาลองทดสอบก่อนว่าฝีมือยังดีอยู่บ่นะราคา ถ้าแบบว่าฝีมือยังดีอยู่เราก็จะแบบว่าสิทธิ์ล้างครูอะครับคือแบบว่าไปเอาขี้เกียจแล้วมาแล้วสิไปท้าท้าชิงท้าแข่งกับเราอะนะเออสิทธิ์ล้างครูเนาะเอาของเขามาไปท้าแข่งเขาอีกเนาะเอออ่ะโอเคพร้อมนะ ปึ๊บออกพี่พุทธออก ออกออกเว้ย โอ้ขี้เกียจ ปั๊บเรียบร้อยโอเค ก็ถือว่าใส่ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทำบั้งไฟโบกกันเลยครับไป โอเคครับพี่น้องเข้ามาเริ่มเฮ็ดบั้งไฟโบกกันเลยครับมาขั้นตอนแรกครับผมก็จะเอาท่อ พี วี ซี มาวัดนะฮะเซตความยาวประมาณซ้ำนี้พอฮะ แค่นี้พอฮะ เออปล่อยยาวแห้งก็เดี๋ยวมันจะขึ้นสูงนะเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะครับพี่น้องครับอืมแบบเราโหดมากไงเดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวมันจะไปทะลุดวงจันทร์อีกไปทะลุดาวอังคารอีกดาวพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกพันนะฮะแล้วก็ตัดเลย ฟับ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 แล้วก็ใช้ผ้าตีดนะฮะพันได้เลย นะฮะ ครับ ก็ต้องงามเอียงมากมายครับพี่น้องครับ เอาเห็ดแบบฝีมืออยู่แล้ว ปึ๊บแล้วก็ตัดตัดตรงนี้ออก อ่าเอาไว้มันเป็นหัวเนี่ยนะ ปิดหัวไว้ นะฮะ ปิดหัวไว้ ปึ๊บ โอเคตอนนี้เราได้ปอกของบั้งไฟโบกแล้วฮะเอาเสียมาตำกับสากนี่ครับผมสากเล็กนะฮะ ผมได้มาจากพีวิรชนนะฮะแก้วมา จัดเลยอู้หางบั้งไฟหางไฟหางไฟผมเฮ็ดเตรียมไว้แล้วนะฮะอันนี้เป็นหางอ่าบั้งไฟที่ซื้อมานะฮะแล้วผมถอดหัวมันออกหาหางยากครับแถวนี้ผมก็เลยเอาใส่เอาหางนี่แหละใส่หนวดกงหนวดกุ้งอย่างดีโคตรเท่อะครับพี่น้องครับดูดิ แฟนบั้งไฟแสนมา มันต้องอย่างมากมายครับพี่น้องครับ ใส่เข้าไป แล้วก็สากเหล็ก กระทุ้งกระทุ้งเข้าไป โอ้แค่นี้ก็แน่นแล้วครับพี่น้อง แน่นจัดเลยอ่ะต่อเลยครับ เหล็กมันหนักอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดกระทุ้งมันต้องหลายแก้วครับพี่น้องต่อไปเรื่อยๆเฮ็ดจนแล้วพุ่นละครับแป๊บเดียวครับผมเฮ็ดแบบ ชิวๆ โอ้แข็งปักแล้วพี่น้องแข็งปักเลยวานบั้งไฟทอว่ะสุดจัดอะครับ ข้อดีของการเฮ็ดบั้งไฟโบกคือเฮ็ดเร็วครับ เฮ็ดเร็วเฮ็ดง่าย แล้วก็เบาพร้อมครับ บ่ต้องเสียเวลาแบบตำแห้ง เจาะรูแห้ง ถ่วงหางดีๆ
A few moments later.
เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอาตัวนี้ ปิดอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ แล้วผมก็จะเจาะรูนะฮะ ใส่ไขควงนะฮะ แท่งเข้าไปความยาวกำลังดีฮะเดี๋ยวแท่งให้มิดไขควงเลย เอียงวะ <laughs> เอียงวะ ชึบนี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอเคแทงไว้หลังจากนั้น เราก็จะเอากาบกล้วยครับ ครับ เราก็จะเอา กาบกล้วยครับพันครับ จากสองรอบนะฮะ หลังจากนั้นขั้นตอนสำคัญครับอย่างในรถพันไว้ครับพี่น้องพันไว้ให้มันแน่นนะฮะเออ เออ เออเราต้องใช้พลังมากในการพันเพื่อให้เกิดความแน่นหนา มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย ไม่ต้องกวน โอ้ยวุ่นวายตลอด มานี่ ระวังดีดใส่หน้าเจ้าของก็พอนะฮะ ไม่ต้อง เฮ้ย พอหัดความแน่นได้แล้วก็เอาหนังยางนะฮะหัดไปก่อนนะฮะ เฮ้ยอย่ากวน นี่ฮะพี่น้องไปไง รูปแบบก็สิออกมาเป็นจังซี่ครับเราต่อไปเขาก็จะเอาอีหยังไปแปะนะครับเป็นแผ่นใหม่หรือว่าเป็นอิฐก็ได้มา ทับทับทับแล้วก็อัดให้มันแน่นเข้าไปเดี๋ยวผมจะเอาอิฐครับมาตามมาเลย โอเคครับต่อไปเขาก็ นี่ฮะเอาลงกับเพลงสีเลยแล้วก็ จึ๊บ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 อย่างนี้นะฮะให้มันแบบว่า แน่นๆนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวออกกำลังกายไปตัวครับพี่น้อง ดูมันดูมันดิ ทุกเรื่องทุกเรื่องเลย โอเคครับพอได้อันนี้นะปุ๊บอ่าระหว่างนั้นเขาก็มาเฮ็ดโบกมันต่อครับอ่ามา วิธีการเฮ็ดโบกของผมนะครับผมก็สิเอากับกล้วยเหมือนเดิมนี่นะฮะบางคนที่ใช้เป็นกระดาษก็ได้นะฮะมาครับพี่น้องหลังจากนั้นเขาก็เอายางนี่ออกครับฟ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 ับแห้งทิมไม่โดนแห้งดีนะครับนะมันจะได้เป็นความรูปทรงแนวนี้แน่นๆนะฮะหลังจากนั้นเราก็พันยางครับเอายางนะครับมาถักเป็นยาวๆอันนี้ผมถักไปแล้วเด้อถักเป็นยาวๆแล้วเขาก็ค่อยพันไปนะฮะแนะนำว่าช่วงพันมองหัวนี่ให้แน่นๆก่อนนะฮะหลายๆทบก่อนนะฮะมันจึงบีบดีนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆออกมาอย่างนี้ครับพี่น้อง ค่อยๆมาสิ ให้มันติดกันเลยเด้อ นี่ทีๆจังสิให้มันติดกันเลยเฮ็ดไปเรื่อยๆจนฮอดสุดเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับพี่น้องหลังจากนั้นเราก็มาเฮ็ดโบกมันเลยนะฮะนี่ผมก็ใส่กาบกล้วยนะฮะแล้วก็วัดความยาวซ้ำนี่ครับซ้ำกันกับโตมันนี่แหละอ่าแล้วก็พัน เพื่อวัดเพื่อให้มันซุบเข้าไปได้พอดีนะฮะ ปึ๊บ เทปแปะไว้จักหน่อย ฮะ มันซุบเข้าซุบออกได้เด้อนี่จังซี่ อ้ายแก้วเออฝนคือปอกแปกปอกแปกมากแล้วพี่น้อง โอเคครับพี่น้องนี่ได้แล้วโบกมันครับนี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ปั๊บ ปั๊บ โอเค ประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวเขาก็ติดหางเลยบ้านี้ มา เอาหางมาติดครับ หางผมก็ติดง่ายๆฮะใส่กาวหยอดเลย ฝนตกเลยครับพี่น้องครับ โอ้เสียงฝนมาแล้วจกจักจกจักแล้วอ้าวติดเดียวติดเดียวติดเดียวหยอดครับ หยอดครับ อ๋อ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวถ่ายให้กาวแห้งนะครับผมจะเอาเหลี่ยมตัวนี้นะฮะมาพัน นี่ครับพี่น้องจะได้เป็นแบบนี้ครับนี่แก้ววะแก้ววะผมมาจีติดเหลี่ยมแค่ช่วงนี้นะฮะผมจะติดบ่หลายนะฮะติดบ่หลายเพราะว่ากะว่าให้มันเบานะฮะห้อยมันกันใหม่แล้วก็ให้มันเหลี่ยมๆเวลาขึ้นทั้งท้องฟ้านะฮะเวลามันถอดโบกออกมันสิเบานะฮะไง ไงอันนี้แบบบ่ได้ท่วงบ่ได้หยังนี่ฮะเฮ็ดแบบเปล่าๆเลยเพราะว่าคิดว่ามันเบาอยู่แล้วนะฮะจังไดก็เบาแน่นอนนะฮะ หมู่ว่านก็เฮ็ดแล้วปุ๊บฝนตกหนักเลยนะฮะบ่สามารถถ่ายต่อได้นะฮะผมก็เลยต้องมาถ่ายมื้อนี้นะฮะแล้วก็มื้อนี้ต้องฟ้าวได้ครับเหมือนฝนจะมาอีกแล้วโอเคนี่ครับเรียบร้อยนี่แท้แดว บั้งไฟโบกครับอันนี้เป็นเอ่อ สติกเกอร์ติดรถนะฮะ <laughs> มันเหลือก็เลยมาติดนะ อ่ะโอเค นี่ฮะอัพออกมา ฝ่าวเลยครับฝ่าวเลยครับเดี๋ยวฝนตกบ่ต้องเอียงมากมายครับผมผมติดง่ายๆฮะใส่ขี้เกียจเข้าไปครับ ให้มันถอดโบกนะฮะมื้อนี้นะครับผมจะใส่วิธีการช็อตเอานะครับนี่ก็คือ ต่อของผมนะฮะนี่เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเฮ็ดต่อนะครับ นะฮะโอเค ปึ๊บผมก็เอานี่ออก บ่ฮู้ต่อสิเขาได้บ่ดิมันหน่อยแฮง โอเค ฮู้หน่อยแฮงครับพี่น้อง <laughs> เขาได้บ่เนาะต่อข่อย อ้าเขาบ่ได้ <laughs> เขาบ่ได้ครับพี่น้องฮู้หน่อยแห้งโอ้ยเวรแล้วคือต่อเขาได้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเขาได้ซ้ำบ่ได้ใส่ต่อไหม <laughs> ซ้ำจุดชนวนเอาโอเคบ่เป็นหยังครับจุดไปครับดีกว่าบ่ได้จุดนะโอเคแล้วก็นี่ใส่เนาะใส่เข้าไปเลย ฮะ มีต่อซ้ำบ่ได้ใส่ต่อพี่น้องเอ้ย ซ้ำจุดชนวน จุดได้ตื่นแห้ง ผมบ่มีแนว ซี่หูใหญ่ๆเนาะผมก็ได้ได้ หูน้อยๆ จุดแล้วโอเค ขึ้นห่านเลย เป็นยังมากไหมครับพี่น้องครับ หนุนหัวนิดหน่อยแล้วก็ต่อต่ออย่างนี้นะฮะ ฝั่งนี้ใส่นี้ ฝั่งนี้ ใส่นี้ เดี๋ยวมันถือกันเด้อมันสิช็อต โอเคครับพร้อมจุดครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปนี้รับรองว่าพลาดแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าผมจะให้ผลนะฮะบั้งไฟโบกบ้างนี้นะครับว่าได้จักวีนะฮะให้คอมเมนต์แค่ใน YouTube เท่านั้นนะครับเฉพาะในคอมเมนต์ใน YouTube เด้อให้ทายมาว่าอ่ามันสิได้จักวีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเฉลยนะครับผู้ใดที่ใกล้เคียงที่สุดรับเงินไปเลยห้าร้อยบาทเดี๋ยวผมโอนไปให้เลยครับเออใจปั่มบ่ล่ะเฮ็ด YouTube บ่ได้เงินน่ะแต่จะจะโอนให้ได้อ่ะเออโอเคเดี๋ยวสิทายกันนะครับผู้ใดใกล้เคียงที่สุดบ่ว่าสิใกล้เคียงแบบทางหน่อยหรือทางหลายอย่างเช่นส่วนมันได้ยี่สิบวิคนที่ทายได้ยี่สิบเอ็ด ก็ใกล้เคียงสุดหรือว่าคนที่ทายได้สิบเก้าจังซี่ใกล้เคียงสุดคนใดคนหนึ่งนะครับคนเดียวเท่านั้นนะครับรับไปเลยห้าร้อยบาทเดี๋ยวผมโอนให้ครับผมโอเคมาพร้อมโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมเตรียมนี่การจับเวลาก่อน พร้อมจูดพร้อมจูด ขอให้ท่านและทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่งไป